ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสาธารณะหนองเรือคำนะครับ วัดหนองเรือคำนะครับ พี่น้องวัดหนองเรือคำนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นมาจากสะพานขาวนะครับ พี่น้องเอา พอได้ออกมารอทางนี้โดดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปแปลงผักนะฮะนี่ อยากได้ผักสลัดสดๆนะครับ เดี๋ยวไป หาแปลงผักแถวหนองสะเภานะครับ เราก็จะทะลุวัดไปนะครับ ตอนนี้ก็วัดหนองเรือคำเป็นสวนสาธารณะด้วยนะครับ ก็จะมี คนมาออกกำลังกายนะครับ เออพอได้เข้ามาโดดแล้วนะครับพอได้เข้ามาโดดแล้ว อ่า โบสถ์วัดหนองเรือคำนะครับ นี่จะมีพระธาตุสวยงามนะครับ พระธาตุ สาธุนะครับ สาธุสาธุ อ่ะ เดี๋ยวจะเลาะไปด้านหลังวัดนะครับ อ๋อมาเจอแล้วนี่แปลงผักงามๆนะครับ เพราะแถวนี้เพิ่นปลูกผักนี่โอ้ยมี มีต้นหอมกระเทียม จ้า ผักสลัดงามๆ ค่ะอ๋อเพิ่นเอา เพิ่นเอาฟางคลุมไว้ก่อน จ้า เอาฟางคลุมดินให้ชุ่มชื่นนะครับโอ้ย เสียงอันนี้มันดังพี่น้อง <laughs> เสียงอุปกรณ์ มันดังมันดังขออภัย อุปกรณ์เสริมเยอะ บ้านสวยจังเลยภาบ้านภาคีสุขนะครับ อ่ะ ไป ซอยนี้กับบ้านคนหลายแล้วนะครับที่นี่ ก็จะเป็นทุ่งนานะครับเป็นทุ่งนาเป็นบ้าน จ้า พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน นี่นะครับ จวดแจ๊ด อ๋ออันนี้เป็นปลูกผักบุ้งนะครับ เป็นปลูกผักบุ้ง อ่ะเดี๋ยวเราจะเลาะเลยไปพูดก่อน เอาเลาะต่อมาเรื่อยๆนะเจอหนองสะเพาแล้วนะครับหนองสะเพานะครับ ก็เป็นหนองนะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแปลงผักเนาะอันนี้เพื่อนก็เฮ็ดแกบ เผาถ่าน แต่ว่าผักมันยังต้นน้อยอยู่ นี่นะครับ ผักสลัดผักสลัดกินได้แล้วล่ะนี่นะครับ ผักสลัดสวยๆโอ้ยงามงามงามสะอ่อนแปลงผักงาม อ๋ออันนี้เสียงดังรถ <laughs> อุปกรณ์ขออภัยเสียงอุปกรณ์ดังไปหน่อยนะครับ โอ้ผักกาดซ้อม จ้า มาหาเลาะเมืองสวัสดีครับ <laughs> มามาเลาะแปลงผักแน่ ขอเลาะชม ซ้อมผักงามๆ ซ้อมผักงามว่าผมกำลังตัดไอ้ ตัดผักสลัดไปขายนะครับ นี่ โอ้แต่งามซ้อมผักพี่น้องซ้อมผักงาม จ้า แถวนี้ดินดีนะครับดินดี มามามาบรรยากาศดีแดดร่มลมตกนะครับช่วงอากาศจะแบบว่าจะเย็นเย็นหนาวหนาวแน่นะครับ ยาม โพล้เพล้แบบนี้นะครับว่างก็เลยหาออกมาเลาะนะครับไม่ได้มาเป็นปีแล้วแหละพี่น้อง นะครับ ผักงามๆนี่ แปลงนี้เดี๋ยวก็มันใหญ่แล้วเดี๋ยวก็เก็บนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็ลงใหม่นะครับอันนี้ลงใหม่ ลงใหม่ลงใหม่แต่สะอ่อน ทางนี้มีต้นหอม ลงต้นนี้อย่างนะพี่ ผักสลัดคือเก้าป่ะจ้า จ้า บ่ได้ออกมาโดนแล้วเป็นปีเลย <laughs> คืออยากกินสลัดเลยว่าอ๋อเดี๋ยวออกมามาเอาสดๆจากสวนเลย อ๋อจักเดือนได้กินพี่นี่นะ เดือนหนึ่งเนาะโอ้มันใหญ่เร็วเนาะ ใครอยู่ ครับ ได้เก็บไปขายได้เลยหนึ่งเดือนนะครับ โอ้มีผักไอ้สลัดม่วงด้วย อันนี้ผักม่วงผักม่วงเขาบ้านเขาคือบ่ปลูกกันมันอาจจะเป็นราคาเนาะแต่ว่าบ่ปลูกบ่ค่อยปลูกหลายอันนี้นะ
ก็ลองนี่ล่ะจ้ะหาก็ได้พันธุ์มา
อ๋อเพิ่งได้พันธุ์มาเนี่ยครับนี่นี่นี่เพิ่งได้พันธุ์มา
ได้ได้พันธุ์มา
จ้า มันแพงกว่ากันบ่ล่ะพี่
จ้ะอัน พอๆกันนั่นล่ะ
พอๆกันอืมแต่ว่าก็คือว่าเออสีมัน
จ้ะ
เนาะสีมันเป็นตะกิน อ๋อเพิ่นก็ปลูกสลับแซมกัน อืมนะครับ ดินดีดินนี่ปลูกอหย่างก็งามนี่ทางบ้านเฮา ทางพุ่นกันนี่นะครับ โอ้ทางพุ่นมีผักบุ้งนะมาเดี๋ยวพาไปเมืองผักบุ้ง <coughs>
มาแต่ปีกายนี่ค่ะมาเห็นมา
ตาบ่ได้มาโดนละครับตะกี้ จำได้อยู่ปีนั้นกันลมเย็นๆล่ะได้ใส่ผ้าพันคอมาอยู่ <laughs> มาเลาะมาเลาะเรื่อยๆอยู่ที่หนองสะเภานะครับ น่าจะชื่อหนองสะเภานี่แหละ <laughs> มันก็เป็นหนองหลายคนบ่รู้ได้เลยว่าไอ้โพนพิสัยบ้านเราจะมีหนองทางนี้นำนะครับ แต่เลยว่าหนองเรือคำมาก็จะเป็นหนองสะเภานะครับนี่ก็จะเป็นหนอง ยาวไปอีกมาสุดมาสุดตรงนี้ สุดตรงนี้แล้วก็มันจะยาวไปพูดอีกนะครับเดี๋ยวเมื่อหน้าจะพาไปเลาะ ออกไปทางวัดศรีมงคลในทาง บ้านทุ่งธาตุพุ่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงอ่า แปลงผักแปลงผักนี่ทางนี้มีผักบุ้งนะครับพี่น้องผักบุ้งงามๆ ผักบุ้งสวยๆ สะออนผักบุ้งงามๆ เขียวเลยนี่นะครับนี่ผักบุ้ง สะออนสะออน ดินดีพี่น้องนี่ดินชุ่มนะครับดินดีแถวนี้ปลูกอะไรก็สวยก็งามนะครับแล้วก็ เฮามีหนองอยู่ข้างๆนี่มันก็ มีน้ำตลอดปีเนาะ ปลูกผักได้ตลอดนะครับ ทางพุ่นเพิ่นก็เก็บสลัดอยู่นะครับนี่เก็บผักสลัด กำลังขุดแปลงใหม่อีกเอา นี่คันขยันก็ได้ ได้เบิดปีนะครับเบิดปี ได้กินตลอดนะครับ ทางนี้ทางนี้กำลัง เก็บผักสลัด สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอมาชมแปลงผักจ้า
มาอีกแล้วเนาะ
<laughs> มาได้ไปได้มาปีละเทื่อ <laughs> บ่ได้ออกมาเลาะโดนแล้วครับแต่ว่าโอ้คือทอดแปลงผักอัน มาเอาผักสลัดสดๆทางนี้ อันนั้นบอกมาน้องวันใหม่ไม่มาเหรอน้องวันใหม่นะ
มาอยู่ไปตลาดกับแม่เพิ่น
จ้า
จักหน่อยพุ่นละมา
อืม จ้า <laughs> สวัสดีครับพี่ จ้า เอาแปลงแปลงไม้นี่เขาเตรียมปลูกอย่างต่อครับ
ปลูกนี่เด้เบี้ยมันนี่เด้
อ๋ออันนี้เป็นเบี้ยมันปลูกสลัดนี่แหละเออโอ้หอมกับงาม อ๋ออันนี้แปลงนี้เป็นเบี้ยเลยเดี๋ยวเขาจะแยกไปปลูกนะครับมันก็จะแยกไปปลูกอีกก็จะได้แตกออกไปหลาย นี่ก็เป็นแปลงของ น้องวันใหม่นะครับแต่กี้มาก็ได้มาเจอเพื่อนอยู่ อย่างนี้น้องวันใหม่ไม่อยู่ไปตลาดแต่นี่ผักงามๆมาทางนั้นก็เตรียมแปลง เตรียมแปลงผักที่จะลงผักสลัดอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะถ่ายรูป <laughs> อ๋อแอดมินโอละหนอสทโอพามาล้อแปลงผักนะครับที่หนองสะเภานะครับอยู่หลังวัดหนองเรือคำนะครับอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับตอนนี้จะเป็นแปลงผักบุ้งนะครับผักบุ้งงามๆเลยนะครับ มีแปลงผักบุ้งแปลงผักสลัดต้นหอมนะครับพี่น้องหอมสะระแหน่นะครับ ต้นหอมผักชีนะครับนี่ บรรยากาศยามเย็นแดดร่มลมตกอากาศดีๆนะครับตรงนี้ก็เป็นหนองน้ำด้วยนะครับนี่ อ้าวปลูกผักได้ตลอดปีนะครับเพราะว่า เรามีน้ำนะดินแดนอุดมสมบูรณ์เมืองพลพิสัยบ้านเฮานะครับ